สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีสำหรับวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของความฝันกันนะครับ โดยวันนี้เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับฝันเห็นเด็กทารกกันนะครับ คิดว่าคงมีหลายท่านหลายคนนะครับที่มีความฝันเกี่ยวกับว่าฝันว่าได้อุ้มเด็กทารก และก็จะมีการตีความฝันออกเป็นหลายแบบนะครับ บ้างก็บอกว่าจะได้บุตรบริวารหรือจะได้ลูก แต่ก็มีหลายคนที่ไม่รู้ว่าฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกนั้น หรือได้อุ้มลูกของใครต่อใคร อุ้มเด็กทารกเพศชายเพศหญิงนั้น จะหมายความว่าอย่างไร ในวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกนั้นจะมีความหมายว่าอย่างไร และเกี่ยวข้องกับเลขเด็ดเลขนำโชคอย่างไรกันบ้าง กรณีที่ฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกนั้นมีคำทำนายไว้ว่าจะได้โชคลาภและหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน จะได้ลาภทั้งเป็นลาภที่เป็นเงิน และสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะพบแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต หรือบางท่านก็จะได้บุตรบริวารเพิ่มขึ้นในบ้าน หากในความฝันนั้นฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเพศหญิง หรือว่าเด็กที่เป็นผู้หญิงก็ทำนายว่าชีวิตจะมีความสุขมากกว่าทุกครั้ง แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือจะมีคนคอยอิจฉา ความรักจะไม่ดูหวือหวา คนโสดกำลังจะมีคนรู้ใจ พบรักพบคนถูกใจในเร็ววัน คนโสดอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนก็จะสมหวังในความรักได้ แต่สำหรับใครที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้ว ก็ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกันจะเกิดขึ้นได้ แต่หากว่าคุณฝันว่าได้อุ้มลูกคนอื่น ซึ่งไม่ใช่ลูกหลานของตัวเอง ก็จะทำนายว่าคนในครอบครัวจะมีเรื่องเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ไม่หนักหนาอะไร เป็นเพียงเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่จะต้องระมัดระวังอารมณ์ให้ดี ควบคุมสติอารมณ์ให้ได้ เพราะจะนำมาซึ่งความผิดหวังตามมา หากขาดการระงับอารมณ์ นอกจากนั้นมีโอกาสได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อนฝูง หรือว่าคนคุ้นเคย ซึ่งจะเป็นข่าวดีๆเข้ามา นอกจากนั้นกรณีที่คุณฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเพศหญิง ที่มีลักษณะผิวพรรณดีผิวขาว ก็จะทำนายว่าจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน หรือถ้าใครกำลังคิดต้องการจะมีบุตรอยู่ ก็มีโอกาสได้บุตรมาเชยชมในเร็ววัน ในกรณีที่ฝันว่าได้อุ้มลูกตัวเองนั้น การเสี่ยงโชค การแสวงโชคก็ยังไม่ค่อยมี จะมีไปในทางงานสังสรรค์กับญาติมิตรเสียมากกว่า ต้องระมัดระวังความไม่เข้าใจกัน การละหองระแหง และจะมีความลับที่ปกปิดไว้ เพราะคุณกลัวว่าถ้าคุณพูดออกไปแล้วจะเกิดผลเสียเสียมากกว่า เรื่องการงานก็มีโอกาสได้รับงานใหม่ๆเข้ามา และมีรายได้มากกว่าหนึ่งชิ้นจากงานที่ทำ กรณีที่ฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเพศชาย มักจะสมหวังในสิ่งที่คาดหวัง หรือว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ แต่จะต้องระมัดระวัง ให้ดีนะครับในช่วงนี้ก็จะมีแต่ต้องระมัดระวังตัวให้ดีเพราะในช่วงนี้จะมีคนคิดร้ายคิดปองร้ายคุณหรือจะมีเรื่องเหนื่อยใจกังวลใจการงานติดขัดไม่ราบรื่นมีคนคอยขัดแข้งขัดขาการเงินจะได้มาจากงานที่ทำอยู่โชคลาภยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยสมหวัง ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับอาจมีเรื่องไม่เข้าใจกันได้ส่วนเลขเด็ดหากกรณีฝันว่าได้อุ้มเด็กนั้นก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และนี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาจากความฝันเกี่ยวกับเด็กทารกนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ